สร้างโบสถ์
เขียวเลย งานก่อนพี่น้องเอ้ย โอเค ปฏิมาอยู่ประมาณ 9 โมงครึ่ง
บุญเย็นเขียนชื่อเลยครับเขียนชื่อ
มนุษย์เขียว
ละ 100 บาท นะ
งามบ่ เราไม่เคยได้พี่น้องเลย
เรียกไปเสร็จจับของใส่ต้อย
มาพี่น้อง โอ้กำลังขึ้นกันมีพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวพาเขาไปหามนุษย์เหล็กเลยพี่น้องเลยไป อย่าแต่เข้าตาหน่อยเลยพี่น้องเลย ไป พี่น้องเดี๋ยวจะพา360องศาเลยพี่น้องเลย เขียวเลย
พี่น้องนะ เนี่ยเรามีโอกาสมาสร้าง
งามพี่น้อง
เนี่ยโบสถ์ตัวนี้เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องนะ โบสถ์ตัวนี้ประดิษฐานอันยิ่งใหญ่ โบสถ์ตรงนี้เป็นที่ประดิษฐาน
หากินข้าวได้โอกาสเลยพี่น้องเลย เอ็มเบิ่งข้างลมพี่น้องเลยลมลื่นคักเลยเห็นบ่
ปีที่แล้วไม่ได้มานะ
เห็นบ่ งามๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวข้าพเจ้าจะไปถ่ายหุ่นยนต์หนึ่ง เนี่ยพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยเลยเกือบ20 ล้าน
ไง
หลวงพ่อปลูกให้หลังน้อยเดียวพี่น้องไปดู
ถ่ายรูปแช็คกันพอเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพา ย่างไปทางคุณไปหาซอกในอยู่ในกินกันพี่น้องหิวข้าวแล้ว
อะไรแต่ละอย่าง
งามพี่น้องเอ้ย มีทางของยางพี่น้องโอ้งามร่มรื่น
ไม่มีวัดไหน
นอนพักพี่น้อง
อันนี้คุยผมจริงพระโมคคัลลาพระสารีบุตรใช่พี่น้องครับ ในปีใหม่ไปเสริมสร้างบุญเสริมสร้างบารมีกันว่า เราทำบุญเพิ่มเติมบุญต่อ
บรรยากาศพี่น้องโอ้บรรยากาศคักเลย
เนี่ยมีเครื่องบูชาสักการะนะ
ดอกไม้พร้อม
มีถ้วยมีผักบุ้งโคกข้าวใครอยากจะทำอะไรง่ายๆรุ่งเรืองรอดโรครอดภัยกัน
พี่น้องเอ้ย
มีโอกาสไปทำบุญเพิ่ม
เป็นแลนด์มาร์คเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เอาลืมอะไรลืมได้ก็อย่าลืมไป
เออมาทำบุญนำทานกันนี้ โอ้ยบรรยากาศมันเย็นดี
บุญส่งบุญลุ่มบุญเย็นเขียนชื่อเลยครับเขียนชื่อ
มนุษย์เขียว
เอเบจิ
โอ้งามงามดอกตะวันตะวันกันเลยพี่น้อง นี่ก็หาแต่สิขึ้นได้เลย
จับเขียนชื่อ
2-3 มื้อไปแล้วเนี่ยสีเหลืองนี่พี่น้องเอ้ย
อันนี้เขียนได้จ้ะมันละ100 บาท บุญลบบุญเย็นบุญเห็นแต่ไกล
พี่น้องเอ้ยว่าสิย่างมันนะพูดกับมันจังไหนมันใกล้กันโพดมันคือสิคายว่ะพี่น้องเอ้ย มันหลายโซนอยู่แต่ว่าหม่องนี้มัน
นะฮะ
ข้างหน้าเนี่ยเป็นเย็นอยู่แต่ว่าจังไหนทางมันเป็นย่างยากโพดพี่น้อง ใบมันติดกัน ไปพี่น้องหาหม่องเข้าหม่องใหม่พี่น้อง
เรือนขอ
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ครับปล่อยปลา
โอ้ บ่ใส่น้อยพี่น้อง
อาหารปลา โอ้ยวังมัทธานะไปดูเพิ่มนะครับ อันนี้ยังเป็นแพ
โอเคปฏิมาอยู่ประมาณ9โมงครึ่ง
เดินไปแค่เดิน
เอ้า
หัวไป
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
หิว
ปิ้งไก่
10 บาท 20 โอ้
สองไม้พี่น้องเอ้ย หิวข้าวแฮง ย่างกระโพดในโรงแรมมันมา
อันนี้อยู่ข้างใน
เนาะ ปิ้งใหญ่ 20 บาท
อะไร ผักกาดเขียว ผักกาดขาว
เดี๋ยวถุงละ 5 บาท สองห่อ
โอ้ย มีครบเลยครับ ของกินของใช้ เอายินดีต้อนรับกับพี่น้องพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
บรรยากาศโล่งดีพี่น้อง
ครับ วันนี้มาลา
หายใจก็โล่ง บ่ต้องใส่ผ้าปิดจมูกเลย
รอพี่น้องอยู่หน้าโบสถ์นี่เนอะ ก่อนอื่นเดี๋ยวก็ไปปิดทองพระ ขอพรพระ เอาปีใหม่แล้วนะฮะ
โชคดีปีใหม่เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
ความสุขหมดเรื่องทุกข์กวนใจไร้ปัญหานะ
สิ่งใดบ่ดีก็จะหายจากไปพร้อมปีเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย
ประสิทธิโชค
โชคหมานร่ำรวยร่ำรวยเบิดทุกผู้ทุกคน
อันนี้เรามีโอกาสปิดทองได้องค์จริงเลยครับ ห่มผ้าแก้ปีชงที่ทัว ทำบุญเท่าไหร่ อันนี้ผ้าผ่อนก็สบาย ผ้าไตรจีวร ชุดละ 100 บาทนะ แต่อันนี้ถือว่าทำบุญแก้ปีชงนะ
ปิ้งหมูเกียบเลยพี่น้อง นี่ก็ขอให้พี่น้องร่ำรวยเบิด